ขนลุกป่ะเนี่ย
ผมกลัวเข็มครับ
อ๋อเหรอฮะ
ถ้าเป็นอะไรไปไม่ใช่เพราะยาหรอกนะ
เหมือนขนลุกเลยเนี่ย
มีขนลุกด้วยเหรอ
อันนี้ใช่ไหม
ครับผมก่อนอื่นต้องขอบอกว่าคลิปนี้ผมเห็นมันตรงคอนเซปต์กับแนวรายการแลบแรดหรือว่าหนูทดลองของผมนะครับก็เลยเอามาลงในรายการแลบแรดแล้วกันซึ่งในความหมายการเป็นหนูทดลองก็คือไม่ใช่ในเชิงลบนะครับในเป็นเชิงคนที่แบบทำอะไรก่อนเพื่อนๆเขาเพื่อจะทดลองเป็นแนวหน้าให้เพื่อนๆได้รับรู้นั่นเองครับหลังจากกรอกเอกสารนะครับแล้วก็จะมีข้อมูลให้เราติ๊กนะครับว่าเราเคยเป็นนั้นเป็นนี้ไหมเคยป่วยอย่างนั้นอย่างนี้มีความดันอะไรหรือเปล่านะครับหรือว่าเคยแพ้ยาไหมเพื่อที่จะตรวจสอบว่าเราจะสามารถฉีดวัคซีนได้ไหมนะครับหลังจากนั้นก็จะให้ไปวัดความดันนะครับซึ่งความดันผมไม่ผ่านครับและหัวใจก็เต้นอัตราเต้นผิดปกติด้วยทางทีมแพทย์เขาก็เลยให้มานั่งพักผ่อนก่อนที่ผมจับบีบหัวใจผมดูนี่ไม่ใช่ว่าผมเป็นอะไรนะครับผมคือด้วยด้วยความที่ผมกลัวเข็มผมก็เลยแบบอยากรู้ว่าหัวใจผมเต้นแรงจริงเหรอผมก็เลยเอามือมาทาบหัวใจอาการที่ผมนั่งบีบหัวใจดูอย่างเงี้ยทางทีมแพทย์เขาคงเป็นห่วงนะครับคิดว่าผมเป็นอะไรหรือเปล่าแต่จริงๆคือผมแค่อยากจะรู้ว่าหัวใจผมเต้นแรงแค่ไหนเฉยๆเพราะว่าผมเป็นคนกลัวเข็มมากกลัวมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับเอาละครับเมื่อนั่งพักจนความดันลดลงแล้วจนหัวใจเต้นปกติแล้วนะครับก็จะไปวัดอีกทีนึงจนสภาพร่างกายพร้อมที่จะฉีดวัคซีนนะครับก็จะมานั่งรอฉีดวัคซีนเลยแล้วผมก็ เลยแบบ จริงๆผมก็ยังไม่กล้ามองเข็มนะครับแล้วก็ยังเอามือทาบหัวใจอยู่พี่ๆพยาบาลก็คงเป็นห่วงนะครับก็เลยมาดูแลแบบใกล้ชิด
จริง
ไม่มีอะไรเลยไม่เจ็บเลยบอกตรงตอนแรกจะกลัว
มีอะไรเลย
เฮ้ย
ผมก็ถกแขนเสื้อผมขึ้นแล้วก็รอไว้งั้นแหละครับเพราะว่าไม่อยากมองไม่อยากรู้ว่าฝั่งที่พยาบาลเขาจะฉีดเราเนี่ยเขาจะมาทำอะไรนะครับผมก็คือพยายามจะไม่ชำเลืองมองแล้วพยายามไม่สบตาอะไรใครเลยพยายามจะก้มหน้าก้มตารอให้หมอเขาบอกว่าเสร็จแล้วแค่นั้นเองนะครับก็คือแทบจะหยุดกั้นหายใจเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ย
ถ้าเป็นอะไรไปเนี่ยไม่ใช่ยาแล้วนะกลัวเข็ม เออ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
แต่จริงๆตอนหมอจิ้มเข็มเข้าไปนี่ผมก็ไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับแทบไม่รู้สึกอะไรรู้สึกแค่เย็นๆตอนที่เขามาเช็ดแอลกอฮอล์เท่านั้นเองผมก็รอแค่จังหวะให้หมอบอกว่าเสร็จแล้วอะไรประมาณนี้ครับพอเสร็จแล้วผมยังไม่กล้ากระดุกกระดิกแขนเลยก็คือขนาดแขนเสื้อยังรอให้พี่ๆเขาดึงลงให้เลยนะครับเนี่ยไม่กล้าขยับแต่มือยังถือกล้องอยู่นะครับเพื่ออยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เสร็จแล้วก็ต้องมานั่งพักประมาณ สามสิบ นาทีนะครับเพื่อดูอาการว่ามีผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์หรือเปล่าผมก็ยังแตะๆบีบๆหน้าอกผมอยู่นะครับเพราะว่าอยากรู้ว่าหัวใจมันเต้นแรงจริงหรือเปล่านะครับเอาละครับเรามาดูอาการข้างเคียงหลังฉีดวัคซีนโควิดก่อนนะครับอย่างเช่นอาการที่ไม่รุนแรงนะครับก็คือจะมีไข้ต่ำปวดหัวมีการคลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลียและปวดบริเวณที่ฉีดนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นอาการชนิดไม่รุนแรง สำหรับอาการข้างเคียงที่รุนแรงนะครับ ก็จะมีไข้สูง แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ปวดศีรษะรุนแรง ปากเบี้ยวกล้ามเนื้ออ่อนแรง มีจุดเลือดออกจำนวนมากนะครับ ผื่นขึ้นทั้งตัว อาเจียน อาเจียนมากกว่า ห้า ครั้งนะครับ ชักหรือหมดสติไปเลยนะครับ หากมีอาการดังนี้ควรรีบแจ้งแพทย์ทันทีนะครับ เอาละครับสำหรับเข็มแรกของผมก็ถือว่าอยู่รอดปลอดภัยนะครับ ไม่มีอาการอะไรมากมายนอกจากการกลัวเข็มของผมนั่นเองครับ สำหรับเข็มที่สองนี่ต้องดูใน อี พี หน้านะครับ เพราะว่าเวลาค่อนข้างจะเยอะแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่สนใจกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ได้เลยครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมารีวิวเข็มที่สองให้ดูครับ
เฉยนะครับ